สิบเอ็ดบทสวดมังคระสุตังเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนางเอตัมมังคระมุตตมังปฏิโร,ปประเทศสาวาสจะอุเพจจะกาตาปุญญาตาอันตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังครมุตตมังพาหูสัญจันจะสิปันจะวินายโยจ,จะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังครมุตตมังมาตาปิตุอุปปทานัง ปุตตธารัสสังฆโหอนากราจักมันตาเอตัมังคารมุตมังธานันจะธรรมาจาริยาจายตาการนันจะสังฆโหอนาวัชานิกมานิเอตัมังคารมุตมังอารตีวิรติปาปามัชปานาจสัญญโมอปปทาโมจธรรมเมสุสุเอตัมังคารมุตตมังคาราโวจะนิวาโตจสันตุถีจกตันยุตากาเลนะ ธรรมะสวะสดนางเอตามังค่ราหมุตตมังกันตีจะโสว,วจัดสตาสามารนานันจะทัสสนางกาเรณธรรมะสกักกัจฉาเอตามังค่ราหมุตตมังตะโตจะพมมาจาริยันจะอิอริยสัจจานะทัสสนงังิพานะสัจจิกิริยาจะเอตามังค่ราหมุตตมังพัสสะโลกะมัตถเมหิ จิตตังยาสานากรรมปฏิอโสกังวิระชังเขมังเอตัมังคารมุตตะมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพัทธ,ธะมะปะราชิตาสัพพัทสโสทิงเคเถชันติเตตันเตสังมังคารมุตตมันติสิบสองประเว็รัตนปริ ยังกินจีวิตตังอิทาวาหุรังวาสะเคสุวายังรัตานังปณีตังนาโนสะมังอธิตถาคเตนะอิธรมปิดุเตรัตนังปณีตังเอเทนะสเจนะสุวติโหตุขยังวิลาคังอามาตังปณีตังยทัชชากายสกายมุนีสามาหิโตนาเตนะธรรมเณนะสามมาติกินจีอิธัมปิธรรมเณรัตานังปณีตังเอเทนะสเจนะสุวติโหตุยัมพุทธเสพโปอริวันนายีสุจริง สามาธิมานันตาริกัญญามาหุสามาธินาเตนะสามโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุกะระอัตฐสัตตังปสัสสะถะจัตตาริเอตานิยุขานิโหติเตทะเขเนยยาส,สุขตาสสาวกะเอเตสุทินานิมหาภารานิอิธรรมปิ สังเขารัตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยสุป,ปายุตตามานะสธาธเพนานิกานิมโนโคตมะสาสานนมหีเตปฏิปัตาอามาตังวิไคยารัธามุธานิพุทิงพุญจะมานะอิธรรมบิสังเขารัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขีนังปุรนานัง,ง,งนาวังนัติสัมภวังวิรัตจิตายติเกพวิสเมงเตขีนาะพีชาพีชาอวิรุทีฉันทานิพันธิ อิรายายามปะฏิโปอ,อิทัมปีสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุสิบสาบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตทันตสะโอสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเจโวณะคันครัโพณะมาโรสหัม,มุนาชิตังอป,ปะชิตังกอ,อิราปัทารปัสสะฉันตุโน สิบสีว่วสวดเกตุตสุพาสิตะมิทังเตนะภะคะวัตตาชานะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทเธนะเอถกตุมเหมาอนุสาเวนามาาะมาปรมะปาระยะมาอิติกิรายะามาปิตากะสัมปะทานีนะมาตากะเหตุมานะยะกะเหนะมาอาการะปะริวิตเกนะมาทิฏนิชามะขันติยามา ปะารุปตายามาะมาสสะมโนโนคุรุยะถาตุมเมหิอัตนาวะเชยชาเนียถะอิเมธมาอากุสระอิเมธมาสาสวัชฉาอิเมธมาวิญโยขะตะคะระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมามินาอิอะหิตายะทุกขายะสังวัตัติอัตตุเมหิปะชาเหียทะ ยะธาตุมเหอตัตนาวาชานิยะธาอิเมธามากุสราอิเมธามาอนาวจชาอิเมธามาวินโยปัสสะธาอิเมธามาสมัตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุปัสัมปชาวิหาเรยาถาติ <c oughs> สิบห้าบทสวดอุปาเนยสูอุปาเย,าายาติชีวตะมะปะมายุงชารูปนิตัสะนะ สันติตานาเอตังพยังมาราเนเปกะมาโนปุญญานิการิลาทะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมะป,ปะมายังชรูปะนิตัสณะสันติอะตานาเตเอตังพยังมาราเนปะเปกะมะโนโรกัมีสังโลกามีสังปัจฉะเหสันติเปโคโยทะกายะนะสัญยะโมวาจายะอุทา เจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมะมาโนปะกะโรติปุญญังธโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุจิโนสุขมะมาวะหาติเอสานิสังโสธรเมมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธรมมจารีสเพสังคาราอนิจจติยธถาปัญจา ยะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเคเอสมาโควิสุติยาสัพเทสังคาราทุคาติยัคาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเคเอสมาโควิสุติยาสัพเทธรรมะอนัตติติยัคาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเคเอสมาโควิสุติยาสิบหกบทสวดอปันนกาชาณกชาดกอปันนกขัต นาเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอะปันนะกังพาหุงเวสารนังยันติปปัตาตานิวนานิจะอารามารุกะ เจตายานิมนุษยาพระยะตัชิตาเนตังโขสารังเขมังเนตังสารณมุตตะมังเนตังสารณมาคัมมะสัพพะทุขาปมุจติโยจะพุทันจะธรรมันจะสังคันจะสารังคโตจะตาริอริยาสัจานิสัมมาปัญญา,าปัสสติทุกขังทักทุกขสัมมุป,ปาทางทุกขสัจะอติกามังอายยันจะอัตถัง ขีกังทุกขูปสมะคามินางเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารนมุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติสิบเจ็ดบสวดพระเทกรัตคาถาอติตังนานวะคะเมยยนปฏติกังเขนาอาณาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทิตาติตัมปะหินันตังอันตัมอัป ปันตันจะอนาคาังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งอนันั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยจะทำมังกรถัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทยามนุพรูหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่่อนแคลในธรรมนั้นนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปุกปงเถิดอัจเชวากิจจะมาตับปังโกชัญามาระนังสุเวพึงกำรความเพียรเสร็จในวันนี้ล่ะใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังคารันเตนะมหาเสในนามัจุนะเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงเอหรัตตมะทันตันทิตตังตังเวพาเทกระรัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยอาการเฉลีแล่แร้สิบแปดบอสวดพีนาปันจเวคณะปาทะ ชาติธรรมมังหิฉรังอะนะติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พิยาติธรรมมังหิพิยาติงอะนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมมังหิมรณะอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปเยหิมะนาเปหินนาภาโวเราจะลาเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องดปพากจากของละของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรมสักกมเกรมทายาทกรมโยนิกรมปันตุกรม,ม,กรม,ปกรมปตปฏิสาระนาเรามีกรมเป็นของของตนมีกรมเป็นผู้ให้ผลมีกรมเป็นแดนเกิดมีกรมเป็นผู้ติดตามมีกรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรมมังกริสสมิการยนานังวาปาปะกังวาตัสทายาทาปวิสสมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุหรือเป็นบาปเราเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินทังปัญจเวคิดจับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอสิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชาะคาถาทุกขปตตาจันิทุกขปยาปตตาจันิปยาสุกปตตาจันิสุกหุตุสเพตปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมพัตังปุญญาสัมปัตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสติยาทานังทัตันตุสัทธายาสีรังรักันตุสัพตาภาวนาพิระตาหุตุขจันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานนั้นจะยังพราลังลานตานั้น จเตเชนาราคันพันธามีสักพโสยีสิบบทสวดเทวตาปฏิคธา,านาคาถาหันทะมาอย่างปฏิาทานาคาถาโยพระนามะเสยาเทวัตาสันติวิหารวาสีนีถุเปคะเลโคติคะเลหินแตหินตาตาธรรมธานีนะพระวันตุ ปูชิตาโสถิงกะลนเตท,ท้าวีหาระมันทะเลเทลาจามัชานาวากาจะพิเขาโวสารามิกาธานัมปตีอุปสะกาคามาจะเทสานิามาจาอะิสาราสป,ปาณภูตาส,สุขีตาพระวันตุเตชราปุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสชะทาชาตาอัถโวปะ ปาติกานิยานิกังธรรมะวะรังปฏิจเต,จเตสเพัพเพปิถุกขัสาะการนตุสังขะยังถาตุติรังสัตังมมธรมโมธรรมัตราชปุคาราสังโคโหวตุสมาโควะอัายะจะกิตายาจะอัมเหระคาตุสัตธรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเอมอริยปะเวทิเต 21สิบเอดปฏิทานาคาถาหันทะมะยังปฏิาาาทานคาถาโยภานามะเสปุญญสิทานิกัตาสายยานญานินนกัตานิเมเตสัญจะภาคิโนหตุสต,ตานันตาปะมะมาณกาเยปิยาคูณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโวทิฐาเมจับยัิทิาวาอนเนยมัชะตเวริโนสัตตาทิทันติ โลกัสเมิงเตภุม,มาจัตุโยนิกาปัญเจกาจากจัตุโวกาลาสังสารันาภพาวะาภาเวยาตังเยปติทานมเนอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงมะยาทินานะปุญญานังอนุโมท นะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมะปะทันจปะปปโปนตุเตสาสาสิทะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม,ม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนหลาใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมี เวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาบเกิดในกําเนิด4มีขันท่าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าขอเทศทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด และจึงมีถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของศาล่านจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจาอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยโดยการสัตยาบุตรสนมพระสูตรพระปฏิระกาตาเรานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกไปทางปวงขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัวเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมขอทวยเทพทเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้มาอนุโมทนาแล,ล้วโปรดอำนวยภาในแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งพยรีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทางที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจองเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิษและํำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุกปากการเทอญ